สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Bimmer Boss อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Project E60 วันนี้จะเป็นตอนที่ 2 ในตอนที่แล้วผมได้ทำการพาชม Walk Around รถคันนี้ไปแล้วนะครับ ในตอนนี้ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับการซ่อมแซมและ maintenance ที่ผมได้ทำ กับรถคันนี้ไปนะครับ เรามาชมกันครับ ตอนที่ผมซื้อรถคันนี้มานะครับ ก็เป็นรถเดิม 100% เลยเป็น 525 M Sport เดิมๆทุกอย่างไม่มีของแต่งไม่มีการปรับแต่งอะไรทั้งนั้นครับ ตอนหลังจากที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมขับไปเติมน้ำมัน พอกลับมาบ้านก็เหมือนยังไม่มีอะไร แต่พอเดินผ่านอีกทีก็เจอว่ากลิ่นน้ำมันออกมาจากล้อหลังซ้ายนะครับ กลิ่นแรงค่อนข้างมากเดินผ่านได้กลิ่นชัดเจนเลยนะครับ ผมก็คิดในใจว่าซีลคอถังที่อยู่ตรงถังน้ำมันใต้เบาะหลังน่าจะเสื่อมฝั่งซ้าย พออีกวันหนึ่งผมเลยเอารถไปเข้าอู่ พออู่ถอดเบาะออกมาถอด ฝาปั๊มติ๊กนะครับ ก็เจอว่าตัวโครงพลาสติกมันร้าว ก็เลยโดนเรียบร้อยนะครับ ชิ้นแรกของคันนี้เป็นเซ็นเซอร์ระดับน้ำมันฝั่งซ้ายของ Bosch นะครับ เป็น OEM ผลิตให้ BM แล้วก็โดนซีลคอถังเปลี่ยนไปด้วยพร้อมกันครับ แล้วก็ตัวล็อกที่เป็นเหล็กข้างบน แต่พอกลับมาบ้านกลิ่นก็จางลงพอสมควรครับ แต่ไม่หาย ตรงนี้ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นคราบเก่าที่ติดอยู่ ก็เลยลองล้างดู พอล้างดูก็ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่หาย อีกวันหนึ่งก็เลยลองรื้อดูเอง เจอพลาสติก ที่เป็นตัว ล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ร้าว ผมก็เลยทำการสั่งไอ้พลาสติกนั้นมาเปลี่ยนเอง แล้วก็ใส่ไป ทำการล้าง ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ อีกวันหนึ่ง ก็ลองมาดมดู ก็กลิ่นหายไม่กลับมา หลังจากนั้นผมก็เริ่มทำการ maintenance เบื้องต้นนะครับ เปลี่ยนหัวเทียน 6 หัว เปลี่ยนเซ็นเซอร์ Valvetronic นะครับ เซ็นเซอร์ Valvetronic มัน ตัวซีลมันน้ำมันซึมก็ทำการเปลี่ยน ตอนซื้อมากลอนประตูหลังซ้ายเสียนะครับ ล็อกไม่ได้ ก็เลยทำการสั่ง ของ เทียบนะครับ จากแอปฟ้ามาลอง ตอนนี้ก็ใช้เป็นปีแล้วก็ยังใช้งานได้อยู่ ปกตินะครับทำการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ เป็นล้อ Forged ขอบ 20 ซ่อมเบาะดึงน่องนะครับ ตอนแรกเบาะดึงน่อง คันนี้เสียครับ ฝั่งคนขับดึงไม่ได้ นี่ครับเลื่อนไม่ไปนะครับ มันจะดึงออกด้วยมือได้ไหม เปลี่ยนปุ่ม iDrive เพราะปุ่ม iDrive ลอกนะครับ แล้วก็ทำการล้างหัวฉีด ไฟหน้าก็ทำการเปลี่ยนเลนส์ เปลี่ยนโปรเจคเตอร์ LED นะครับ หุ้มสายไฟใหม่ ก็ ไฟสว่างมากครับกลางคืนสบายนะครับ แล้วก็มีทำการใส่กรองอากาศแต่ง เปลี่ยนสายพานลูกรอก ใส่โช้ค Bilstein B16 นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนชุดช่วงล่าง ปีกนกลูกหมากต่างๆ เกือบจะหมดเลยนะครับ แท่นเครื่องแท่นเกียร์ ตุ๊กตาเพลากลาง ยอยเพลากลาง แล้วก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ
ทำการเปลี่ยน CCV ใหม่นะครับสำหรับเครื่อง N52 ฝาดำ CCV จะอยู่ที่ฝาวาล์วนะครับ ถ้าของแท้ต้องเบิกเปลี่ยนทั้งฝาวาล์วเลย แต่อันนี้มีเป็น ของเทียบนะครับ เปลี่ยนเฉพาะตัว CCV ได้ก็คือจะเปลี่ยนแค่ ไดอะแฟรมที่เป็นยางข้างในนะครับ และอีกหนึ่งปัญหาของ E60 นะครับ ก็คือฝากระโปรงเด้งแรงนะครับ วันนี้ผมจะมาซ่อมให้ดูนะครับ
สำหรับต้นเหตุของปัญหานี้นะครับ ก็เกิดจากโช้คฝากระโปรงหลังนะครับ ด้านขวา ก็จะอยู่ในนี้นะครับ อันนี้เป็น part number นะครับ ตัวนี้ก็มาจากแอปฟ้า สำหรับ E60 ใช้ของเทียบได้นะครับโช้ค การเปลี่ยนก็ไม่ยากครับ มีสลักอยู่ตรงนี้ก็ดึงใช้ไขควงงัดสลักออกครับ อันนี้ระวังนะครับ ระวัง ฝาหล่นนะครับ เพราะมันไม่มีแรง ต้านแล้ว ทำการใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่สลักล็อกคืน แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาตัวนี้หรือว่าฝากระโปรงเด้งแรงกว่านี้นะครับ ให้แนะนำให้รีบเปลี่ยนเพราะว่า ตัวนี้ สามารถทำให้ตัวถังฉีกได้นะครับ ตรงเหล็กตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นโช้คเดิมนะครับ ผลิต ตั้งแต่ปี 09 นะครับ กล้องไม่โฟกัส แต่ว่า มัน ปีผลิตดูได้ตรงด้านล่างนะครับ เป็นโช้ค original ติดรถมาเลยครับ ก็ถึงเวลาสมควรต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เปลี่ยนแล้วเป็นยังไง soft ขึ้นมาทันทีนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับโช้คฝากระโปรงหลัง E60 ถ้าใครมีปัญหาแนะนำให้เปลี่ยนดูนะครับ
นอกจากนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนไฟป้ายทะเบียนนะครับ จากเดิมเป็นแสงเหลืองเป็นไฟ LED แสงขาวนะครับ เพื่อให้เหมือนรถใหม่ทันสมัยขึ้นนะครับ จากที่ผมได้ทำการรีวิวนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการซ่อมแซมไปแล้วพอประมาณนะครับ แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ ต้องทำเพิ่มอีก จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันต่อไปนะครับ ซึ่งคันนี้ถือว่าซ่อมเยอะไหมก็ไม่เยอะมากครับ ถือเป็น ปกติของรถมือสอง จากที่ซ่อมมาแล้วรถก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดีนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าผมจะมาซ่อมเบาะดึงน่องให้ดูนะครับ ซึ่งก็ใช้ได้กับ BMW E60 E65 E66 X5 E70 นะครับ หรือ BM รุ่น E Series อื่นๆที่เป็นเบาะดึงน่องไฟฟ้านะครับ แล้วพบกันในตอนหน้า สวัสดีครับ